พี่น้อง ซุมเจ้าว่า ซุมเจ้าเฮ็ดงานแล้วทุกข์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  ทุกข์น่ะมันบ่คือตายดอกพี่น้อง ตายแล้วก็บ่ได้ทุกข์ เฮ็ดงานแล้วว่าเจ้าของทุกข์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 น่ะบ่คือตายดอก ตายแล้วก็ตายเลยอย่าสิไปออนซอนกับชีวิตซุมหมู่เจ้าหลาย ประสา ประสาน่ะบ่คือปลาช่อนดอกพี่น้อง ประสาน่ะมันว่ายน้ำบ่เป็น ปลาช่อนน่ะมันว่ายน้ำเป็น อย่าสิไปออนซอนกับคำคนเว้าอิหยังหลาย สู้ต่อไปเด้อชีวิตของซุมเจ้าน่ะ ไฮโลน่ะ เสียคนจอบ ผีปอบน่ะกินคนซวย คนบ่ซวยผีปอบบ่กินดอก ไฮโลผู้ใดมักจอบผู้นั้นมักเสียเขาเจ้าว่า อย่าสิไปออนซอนหลายชีวิตของซุมเจ้าน่ะ ครับ ก็จั่งใดก็ มื้อนี้กันมาแบบหน้าดำๆนี่นะครับบ่ค่อย ทาครีมหน้า หน้าหน้าขาวครับ แต่มันต้องใช้เวลา ฟอกก่อนครับผมดำๆแหน่หน่อยหนึ่งครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยค่อยถอด เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหน้าขาวนะครับผมก็จะว่าครีม ต้องทาแล้วมันดำก่อนน่ะนะพี่น้อง ครับครีมมันนี่เขาเจ้า <laughs> ครีมหน้าดำ ครีม ก็ไปเปิดโชว์พี่น้องก่อนครับผม <laughs> ครีมมังหมอครับผมพี่น้องครับผม